นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องมาเฟียทวงทายาทแต่งโดย Anutta ตอนที่ 12 มีบอดี้การ์ดเคาะประตูและถือวิสาสะเดินเข้ามาชนิดไม่ยอมขออนุญาต ทำให้เรถึงกับขมวดคิ้วมุ่น บอดี้การ์ดคนนั้นกระซิบทำให้เขาต้องเดินออกมาจากห้องเพื่อรับโทรศัพท์จากเจส เจ้านายต้องไม่เชื่อแน่ๆ อะไรวะ คุณจิราภาน่ะสิครับ เธอคือเมียคนหนึ่งของวิโก้ คำพูดของเจสทำให้เขาถึงกับหูกระดิก ถ้าเขามีหนวดก็คงหนวดกระตุกไปแล้ว นี่ละมังที่จิราภาบอกกับเขาว่ามันคือปัญหา มิน่าล่ะ จินนิกาถึงไม่เคยตื่นเต้นเลยกับชื่อเสียงของเขา นี่คือปัญหาและมันก็เป็นปัญหาใหญ่ซะด้วย เขา บ่นปนสบถจนเจสต้องยกมือปิดหู เมื่อเจ้านายหนุ่มสบถหยาบคายชนิดไม่สำคัญ ยาวนานเป็นนาที จนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาต้องมองมา เขาเริ่มคิดตั้งแต่เรื่องปฏิกิริยาของจินนิกา ตอนที่ได้พบกับเขารวมถึงทุกเรื่องด้วย ใช่แน่นอนเธอรู้อยู่ก่อนแล้ว และเธอปฏิเสธเขาไปแล้วแต่เป็นเขาเองที่ยังดื้อ ยังดึงรั้งเธอไว้จนเกิดเรื่องจนได้ จะโทษเธอก็ไม่ถูก แต่ทำไมเธอถึงไม่ยอมบอกเขาตั้งแต่แรกล่ะ แต่ต่อให้เป็นอย่างนั้น เขาจะยอมให้เธอไปจากเขาอย่างนั้นหรือ เขาจะยอมยกเลือดในท้องที่เป็นสายเลือดของตัวเอง ให้กับเธออย่างนั้นหรือ บอกได้เลยว่าไม่มีทาง เขากลับเข้าห้อง VIP ทันที พยายามปกปิดสีหน้าที่ค่อนข้างจะทำให้เขาตื่นตัว ดูท่าทางแม่ลูก ก็ไม่ยอมกัน เช่นกัน แต่ตอนที่เขาเข้ามาทั้งสองก็ยอมสงบปากสงบคำต่อกันแล้ว ช่างเป็นแม่ลูกที่ดูรักกันเหลือเกิน แม้ว่าเจนนิกาจะไม่เคยเอ่ยเรื่องมารดาของเธอตอนอยู่กับเขา แต่เธอก็เคยย้ำคำให้เขารู้ ว่าแม่ของเธอคือใคร แต่เพราะเธอเป็นเอเชียเขาจึงไม่เคยคิดเลยสักนิด ไม่เอะใจสักหน่อยว่าเธอจะเกี่ยวพันกับวิโก้ได้ เอาล่ะ ผมรู้แล้วว่าเรื่องมันไม่ง่ายอย่างที่คุณบอก แต่ไม่ว่ายังไง จินนี่ก็เป็นคนรักของผม เธออุ้มท้องลูกของผมอยู่ ยังไงผมก็ต้องดูแลรับผิดชอบในฐานะเมีย และแม่ของลูกผม เขาบอกออกมาอย่างพยายามจะใจเย็นให้ได้มากที่สุด จนจิราภาที่มาถึง ทางตันทำอะไรไม่ถูก คนไทยเรามีธรรมเนียม ทั้งสองหันมามองคนพูดเป็นตาเดียว คุณจะต้องแต่งงานกับลูกสาวของฉัน รับรองเธอในฐานะของภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แม่ จินนิกายังงง ก็เมื่อกี้แม่ยังต่อต้านเขาอยู่เลย จริงอยู่ว่าที่เธอเรียนและใช้ชีวิต เพราะเธอได้ทุนการศึกษา และใช้เงินประกันอุบัติเหตุของพ่อที่เสียชีวิตไป ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินของวิโก้เลยแม้แต่น้อย ตกลง ทั้งสองหันมามองเรเป็นตาเดียว จินนิกาเองก็ไม่อยากจะเชื่อ เธอคิดว่าเขาแค่รับเธอในฐานะที่ให้บุตรแก่เขา แต่เขากลับยอมตกลงง่ายๆแบบนี้เลยหรอ เร เธอเรียกชื่อเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ แต่ จะพูดห้ามว่าเขาไม่จำเป็นต้องตามใจแม่ของเธอขนาดนั้น แต่เขากลับยกมือไม่ยอมให้เธอพูดอะไรต่อ เหมือนกับว่าเขาสามารถจัดการกับเรื่องนี้ด้วยตัวเองได้ แต่ยังไงเธอก็ยังเป็นกังวลอยู่ดี แม่คะ เธอหันไปหามารดา ท่านก็ยกมือห้ามเธอไม่ให้พูดอะไรเช่นกัน แถมยังค้อนขวับ ก้มลงมองเมนูและเริ่มสั่งอาหารเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนเธอนึกหวาดวิตกอยู่ลึกๆ ว่าแม่กับเร จะมีแผนอะไรอยู่ในใจ หลังจากรับประทานอาหารแล้ว แม่ก็ไม่รอให้เธอได้ร่ำลา ท่านเชิดหน้าเดินผ่านเธอและเรไปเฉยๆ เรโอบเอวเธอเอาไว้ เขาก้มลงจูบขมับของเธอ ไม่มีทีท่าโกรธหรือแม้แต่ขุ่นเคืองเลยแม้แต่น้อย กระทั่งประคับประคองพาเธอไปที่รถ แล้วพาเธอไปโรงพยาบาลเพื่อฝากครรภ์อย่างถูกวิธี เขาจ้างพยาบาลมาดูแลเธออย่างใกล้ชิดที่เพนท์เฮาส์ แม้ว่าเธอจะไม่ได้ต้องการ และไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยสักคำ เขาทำงานหนัก ไม่ได้กลับมาที่เพนท์เฮาส์ แต่ก็ยังอุตส่าห์โทรมาสอบถามกับเดซี่ และขอสายคุยกับเธอประมาณไม่กี่นาทีก็วางสายไป เธอรู้ว่าแม่ไม่ได้เครียดอะไรมาก แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าทางวิโก้รู้ข่าวของเธอดี และเรกำลังจับตา ตามความเคลื่อนไหวของวิโก้เช่นกัน แม่ เธอเรียกมารดา เมื่อมารดายอมรับสายของเธอ ว่าไง นึกว่าลืมแม่คนนี้ไปแล้วเสียอีก แม่ เธอกล่าวอ่อมอายอย่างแผ่วระโหย เมื่อได้ยินมารดาพูดจาประชดประชันใส่เธอ ไม่ต้องมาเรียก ผัวแกเขาว่ายังไงล่ะ ตกลงเขาจะยอมแต่งงานกับแกจริงๆหรือ เธอถอนใจ คงงั้นมั้ง เห็นคนของเขาเอาเอกสารมาให้หนูเซ็นอยู่ มาดามโบมอนต์ อย่าลืมนะ ทำยังไงก็ได้ให้ผัวมาเฟียของแก ยอมยกสมบัติให้ลูกกับแกเยอะๆ เผื่อมันเลิกไป แกจะได้มีเงินไว้ตั้งตัว หัดเอาสมองมาคิดเรื่องฉลาดฉลาดสักบ้าง ไม่จำเป็นต้องเก่งแค่เรื่องเรียนหรอก แม่ จินนิการ้องเรียกชื่อมารดาอย่างเซ็งจัด แม่ก็เป็นแบบนี้เสมอ แม่เธอก็รู้ แต่เธอก็รู้ว่าแม่หวังดีกับเธอ แล้วทางโน้นล่ะคะคุณวิโก้เขารู้แล้วหรือยัง ท่านเงียบไปอึดใจ ฉันว่าเขารู้ ตอนนี้ฉันก็เลยพูดไม่ออกบอกไม่ถูก น้ำเสียงนั้นมีแวววิตกเล็กน้อย เธอกลัวว่าแม่จะตกอยู่ในอันตรายเหลือเกิน วิโก้มีชื่อเสียงในการใช้ความรุนแรง บางครั้งเธอก็อดกังวลแทนแม่ไม่ได้ แม่อยากออกมาจากที่นั่นไหม บางทีหนูอาจจะขอให้เร พาแม่ออกมา ท่านเงียบไปอึดใจ แม่ว่า แม่ไม่เป็นไร วิโก้เขาคงไม่ใจร้ายขนาดนั้น นี่แหละ ไอ้เสียงอ่อยๆแบบนี้ของแม่มันทำให้เธอไม่สบายใจเอาซะเลย แม่ออกมาเถอะนะ หนูจะไปรับแม่มาอยู่กับหนูที่นี่ หนูจะขอเร เขาต้องช่วยเราแม่ลูกแน่ๆ แม้ว่าเขาจะไม่เคยบอกว่าเขารักหนู แต่ถ้าหนูขอเขา หนูคิดว่า ช่างฉันเถอะนะ แกอยู่กับเรนั่นแหละ ทางนี้ฉันคิดว่าฉันจัดการได้ ไม่ต้องมาห่วงฉันหรอก พูดจบก็วางสายไป จนจินนิกาได้แต่ขมวดคิ้วเรียว จ้องโทรศัพท์มือถือ เหมือนกับจะให้มันเจาะไปถึงคนที่วางสายไป ตอนนี้เธอเป็นห่วงมารดาเหลือเกิน เป็นห่วงจริงๆ เธอกลัว กลัวเหลือเกิน กลัวว่าวิโก้จะไม่ยอมเข้าใจแล้วพานพาโล ถือโทษโกรธแม่ของเธอ มาเฟียมีชื่อเสียงเรื่องใจร้าย และวงในก็พูดถึงพฤติกรรมของวิโก้เสมอ จนเธอเริ่มเครียด แปลได้ใจความว่าไง เร ถามเจส เมื่อเอาคำพูดของจินนิกาที่คุยกับมารดามา ถามระบบแปลภาษาจาก Google เธอห่วงแม่ ดูเหมือนไอ้วิโก้มันจะรู้เรื่องนี้ดี แต่มันยังไม่ยอมจัดการอะไร คุณจินนี่จะขอร้องให้เจ้านายช่วยแม่ของเธอ แต่แม่ของเธอยังไม่ยอม เจสบอกตามที่ Google แปลภาษา และนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาเองก็ยังกังวลใจเช่นกัน เพราะใครๆก็ต่างรู้ดีว่าคนอย่างวิโก้ไม่ยอมให้เรื่องอะไรพรรค์นี้ผ่านไปได้ง่ายๆ จบแล้วนะคะ มาเฟียทวงทายาท ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ขออภัยที่เสียงยังแหบๆเนาะ ตอนไม่ได้วอร์มเสียงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ตายังฝากเรื่องเดิมเนาะ ก็ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วย ตาจะได้มีรายได้เป็นของตัวเองเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ